จะแต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน
หมอสมัย ผอ.ของพวกเรา หรือหมอไหม พี่ไหมของใครอีกหลายๆคน เป็นหนุ่มสุพรรณ เกิดที่อำเภออู่ทอง เมื่อจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา และเรียนที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
จะแต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำให้เอาคำดีๆมารวมกัน
เข้าเฮียนต่อตี้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ โจคจะต๋าก็ยะหื้อมาพบฮักกับแม่ญิงสาวสวยคณะเภสัช นามว่าคุณประชิด หลังจากเฮียนจบก็ได้ไปเป็นแพทย์ใช้ทุนตี้จังหวัดขอนแก่น
จะแต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสัก
พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวบึงแก่นนคร หลังจากจบการศึกษาก็มาเป็นแพทย์ใช้ทุน เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำเภอมัญจาคีรี หลังจากนั้นก็มาเป็นหัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมที่โรงพยาบาลขอนแก่น ในปี พ.ศ.
2534 เป็นผู้อำนวยการศูนย์วัณโรคเขต 6 จังหวัดขอนแก่น และในปี 2539 เป็นนายแพทย์ 9 วช สคร.6 ขอนแก่น สุดท้ายในปี 2549 ย้ายมารับราชการเป็นผู้อำนวยการ สคร.3 ชลบุรี
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล
หลักการบริหารงาน
เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ
หลักปฏิบัติ
กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำพอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกล นั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทาย ว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อ
Example เป็นแบบอย่างที่ดี ในชีวิตข้าราชการของผอ.ได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการมาหลายที่ เพราะฉะนั้นจะทำให้มองคนออก ว่าแต่ละคนที่ร่วมงานเป็นอย่างไร ผอ.บอกพวกเราว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่ จะต้องเริ่มต้นที่ตนเองก่อน ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี และจะต้องดูคนให้ออก ใช้คนให้เป็น โดยท่านกล่าวไว้ว่า จะให้คนอื่นทำงานดี ตัวเราก็ต้องดีก่อน Attitude ทัศนคติเชิงบวก ผอ.เป็นคนใจดี ใจเย็น มีความจริงใจกับทุกคน ไม่คิดเล็กคิดน้อย มองภาพใหญ่ ไม่เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเป็นสาระ ผอ.บอกพวกเราเสมอว่า ถ้าเมื่อไหร่พวกเราคิดเชิงบวก Positive Thinking เราก็จะมีความสุข ชีวิตมีคุณภาพ เพราะว่าถ้ามีสุขภาพจิตดี ก็สามารถมีพลังต่อสู้กับชีวิตได้ดีขึ้น M. Moral นับถือความดีมากกว่าความเก่ง ผอ.ชอบบอกพวกเราว่า ท่านต้องการลูกน้องที่เป็นคนดีมากกว่าคนเก่ง เพราะสามารถพัฒนาได้ง่าย ให้เวลาบ่มเพาะสักหน่อย เขาก็จะกลายเป็นคนเก่งขึ้นมา แต่หากเป็นคนเก่งแต่ไม่เป็นคนดี ก็อาจจะทำอะไรที่เสียหายต่อองค์กร สิ่งที่ท่านทำคือ ใช้คนให้เหมาะกับงาน มอบงาน เมื่อทำงานสำเร็จก็จะมีการเสนอชื่อ เลื่อนขั้น เลื่อนเงินเดือนต่อไป A. Adaptability จอมยุทธแบบไร้กระบวนท่า ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ คำพูดที่พวกเราจะได้ยิน จอมยุทธแบบไร้กระบวนท่าเป็นอย่างไร ทฤษฎีเป็นแค่วิธีการหรือแนวทางเท่านั้น สิ่งสำคัญจะอยู่ที่การ apply หาวิธีการที่เหมาะสม เลือกทางเดินที่เหมาะสมให้กับเราให้ได้ และ Approve จอมยุทธไร้กระบวนท่านี้ อ้างอิงมาจากตำราสามก๊ก I. Impartiality เห็นลูกน้องเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ล้วงลูก ผอ.บอกพวกเราว่าทุกตำแหน่งในองค์กรมีความสำคัญหมด ท่านให้เกียรติเพื่อนร่วมงานทุกคน ไม่เว้นแต่ลูกจ้างชั่วคราวและลูกจ้างรายวัน ผมบอกพวกเขาทุกคนอยู่เสมอว่า ผมไม่ได้ฉลาดหรือเก่งไปกว่าพวกเขา แต่ผมมีโอกาสที่ดีกว่าพวกเขาเท่านั้น ซึ่งถ้าเขามีโอกาสอาจจะทำได้ดีกว่าผมด้วยซ้ำ
รอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำพอให้จดจำตลอดไป
นะครับก็ในโอกาสที่ผมอยู่มาจนเกษียณอายุราชการ ที่สคร.3 แห่งนี้นะ ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่อยู่มาเนี่ยนะ ก็ความภาคภูมิใจที่มีอยู่ก็คือเราได้ทำหน้าที่ของเรา อย่างที่ตั้งใจไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ในความ คิดเห็นของตัวเองนะเพราะเราตั้งเป้าหมายไว้มันก็เป็นไปตามเป้าหมาย คืออยู่แล้ว ตัวผมเองเนี่ยผมอยากจะอยู่อย่างมีความสุข นะฮะก็มีความสุขอยู่ที่นี่ก็มีความสุขก็บรรลุเป้าหมายนะฮะแล้วก็อยากจะอยู่จนเกษียณคือไม่อยากจะลาออกก่อนวัยอันควรนะเพราะว่ากติกาเขาให้มา8 ปี อยู่ที่นี่8 ปีคือแล้วเกษียณตอนอายุ60นะตอนนี้ก็อยู่มาได้จน60ถือว่าบรรลุเป้าหมายเป็นความภูมิใจที่ทำแล้วก็ ไม่ตลอดระยะเวลาที่เป็นผู้บริหารที่นี่ ก็ไม่มีเรื่องที่ร้องเรียนนะที่เป็นเรื่องใหญ่ หรือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเราทั้งหมดนะ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราตั้งกติกากันมาตั้งแต่แรกแล้วนะว่าเราจะอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะและหลักการในการบริหารเนี่ยผมก็ใช้ในเรื่องของ Good Governance นะเป็นตัวหลักใหญ่เลย นะไม่ได้ไปดูจาก สไตล์จากที่หลายๆที่เขาความจริงก็ได้อ่านนะอ่านหลายๆคนที่เขาเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารที่ดีนะ แต่ว่าก็มาปรับปรุงแล้วก็ดูกับตัวเองนะทุกอย่างเนี่ยในเรื่องของความโปร่งใสนะในเรื่องของการความเท่าเทียมกันปฏิบัติก็เท่าเทียมกันการซื่อสัตย์สุจริตนะการมีส่วนร่วมของงานทุกอย่างหรือว่าการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กต่างๆเรื่องการตรวจสอบได้นะเรื่องของ ผลประสิทธิภาพของงาน ซึ่งงานที่ผ่านมาเนี่ยผมยอมรับนะฮะว่าผม ในเรื่องของความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยพออายุมากขึ้นเนี่ย มันเริ่ม ถอยลงน้อยลงนะฮะแต่ก็เขาให้มาทำเรื่องงานบริหาร นะก็เลยต้องมาจับเรื่องบริหารนะ ผมต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะรวมตอนนี้ผมถือว่าผมเป็นพี่ใหญ่ นะเป็นพี่ใหญ่แล้วเพราะเกษียณแล้ว นอกนั้นเป็นเพื่อนๆหรือน้องทั้งหมดนะ ผมต้องขอบคุณตั้งแต่อดีต8 ปีที่ผ่านมาพี่ๆที่ เคยร่วมงานกับผมด้วยนะฮะ แล้วก็ตลอดจนเพื่อนๆณปัจจุบันแล้วก็น้องๆที่ตามมาในปัจจุบันเนี่ย เป็นคนน่ารักนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ดีพูดจาหรือว่าการทำงานตั้งใจทำงานทำให้ การทำงานเราค่อนข้างที่จะราบรื่นนะ พอดีเราอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าหมายกดดันมากเกินไป เราตั้งเป้าหมายว่าถ้าเราทำงานเป็นทีมได้เราตั้งเป้าหมายว่าเราไม่ไปแข่งกับใครเราจะแข่งกับตัวของเราเองนะ แล้วก็ผมก็เองก็พยายามที่จะทำตัวให้เป็นตัวอย่างนะดีไม่ดีก็น้องๆเพื่อนๆก็คง พิจารณาเอาเองแล้วกันนะ แล้วก็เป้าหมายหลักๆก็คือให้เราอยู่อย่างมีความสุขนี่คือเป้าหมายที่ต้องการทำงานมีความสุขนะ รักษา สถานภาพขององค์กรของเราให้อยู่ได้ให้มีที่ยืนมีศักดิ์มีสีในสังคมที่เราอยู่เพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะสิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ ในปัจจุบันเนี่ยการยอมรับจากจังหวัด หรือการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานต่างๆ ผมก็คิดว่า เราไปได้นะไปได้ โอกาสที่จะเกษียณนี้นะก็อยากจะฝากไว้นะ สิ่งที่ดีทั้งหลายนะที่ผมอาจจะทำไว้ ก็ ถ้าจะใช้เป็นตัวอย่างก็ไม่ได้ว่ากันนะก็อยากจะให้รักษาไป สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไปซะนะคือคนเราไม่มีความสมบูรณ์ทั้งหมดผมเองผมก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ทำผิดพลาดหรือตัดสินใจผิดพลาดหลายอย่างเหมือนกันนะก็จะถือโอกาสในโอกาสเนี้ย ก็ขอโทษพวกเราด้วยนะในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะ ก็ อยากจะเห็นพวกเรามีความสุขอยากจะเห็นพวกเราองค์กรของเราไปได้นะโดยที่เราไม่มีอุปสรรคขัดขวางอะไรมาก นะ ฝากเรื่องของการทำงานเป็นทีมฝากเรื่องของมนุษยสัมพันธ์นะสองเรื่องนี้ผมว่ามันสำคัญ นะจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะมนุษยสัมพันธ์คนใดคนหนึ่งที่เราอาจจะ ไม่ดีนะบางทีมันเสียภาพไปทั้ง องค์กร นะเอาองค์กรเราเป็นตัวตั้งพวกนี้คือหม้อข้าวเรา ทุกครั้งอย่าพูดพวกนี้คือหม้อข้าวเราต้องช่วยกันรักษานะอย่าไปตีหม้อข้าวอย่าไปทุบหม้อข้าวตัวเองนะแล้วเราจะไปได้เราจะอยู่อย่างมีความสุขตลอดไป ขอบคุณครับ